สวัสดีค่ะ เด็กๆ ที่บ้านนะคะ ไข่ตุ๋นนะคะ นอนไม่ยอมตื่น เบิ่งเอาตอนกลางคืนนะไม่ยอมเด้อ ตอนกลางคืนเนี่ย โอ้ย ดื้อวิ่งหาสระหาหนุ่ม พามาดูแตงเตวนะคะ มาดูเด็กวันนี้มาดูเด็กที่บ้านนะคะ วันนี้ อันนี้แตงเตวสวัสดีครับแตงเตวอันนั้นนะแตงเตว อยากมาหาเลยอยากมาหานันทำอะไรนะ แตงเตวนั่งอยู่กับที่เร็ว แตงเตวนั่งอยู่กับที่ แตงเตวนั่งอยู่กับที่ครับนะไม่ต้องมาหา เมื่อวานนี้ก็นั่งอยู่ประตูแล้วก็มากัดเราได้เมื่อวานนี้นะ อยากกัดเราเลยนะ อยากมากัดเราเด้อแตงเตวนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะที่มาให้กำลังใจนะคะสวัสดีตอนเช้าๆเด้อ สวัสดีวันรับอรุณนะคะ อันนี้เนี่ยนี่แตงเตวนะคะแตงเตว แตงเตวมาสวัสดีครับ อันนี้ชอบมา เราเนี่ยชอบมาพันแข้งพันขาเราคนนี้นะ ชิคเก้นไปไหนชิคเก้น ชิคเก้น แตว แตว อันนี้เนี่ยอยู่กับเรานานมากเลยนะนี่10 กว่าปีแล้วแตงเตวชรามากแล้วนี่ แตงเตว แตงเตว รู้ว่าจะต้องได้กินต้องมานั่งรอนะคุณตาไปใส่บาตรแล้วก็จะมานั่งรอตรงนี้นะครับแตงเตวนั่งรอ แตงเตวนั่งรอก่อนนะคะ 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 แตงเตวจะออกสื่อนะพอให้ออกสื่อก็จะมาเรา ขอบคุณนะคะ50 บาทดวงใจค่ะ แตงเตวมาให้กำลังใจมาเป็นเพื่อนนะคะมาให้กำลังใจแตงเตวด้วยไข่ตุ๋นนอนหลับอย่างเดียวไข่ตุ๋นไม่ทำอะไรไข่ตุ๋น
งอแงเด้เมื่อคืนนี่ งอแงเมื่อคืนนี่ไปเลย บอกว่ารอก่อนรอก่อนอย่าเพิ่งไปไปเลย ตอนนี้กลับมาก็นอน เตียวนี่ น้องเตียวนี่ไม่ดื้อนะ อยู่กับเราตลอดนะ <laughs> ไม่พูดไม่จาเงียบ นะคะ เงียบนะคะเตียงเตียว ขอบคุณมากนะคะ24 ล้านดวงใจ ที่แวะมาทักทายให้กำลังใจกับ 3 สาว ไทบ้านโคกนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ จะได้แวะไปทักทายให้กำลังใจซึ่งกันและกันเนาะ เตียว หันหน้ามา ยิ้มหน่อยน่า รู้ชื่อตนเองนะคะ แต่ไม่ <laughs> จะไม่ลอง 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 แตวนะ น้องแตงเตว อายุก็ประมาณเท่าไหร่นะ อันนี้ โอ้เยอะนะ ใกล้จะเป็นผู้สูงอายุแล้วนะเนี่ย <laughs> เร็วๆนะคะ ไปก่อนนะคะ อย่าไปก่อนนะ ขอบคุณนะคะ เต็งเตียว
ถ้ามันบอกว่าเทคนิคของคุณหมดเลย
ไม่ได้แล้ว
นี่ เทคนิคของคุณวันนี้แล้วเพื่อใช้ผลิตภัณฑ์สำหรับเทคนิค
ก็เห็นมันเขียนว่า
มันจะหมดได้ยังไงฮอน
ขอบคุณมากนะคะ16 ล้านดวงใจที่แวะมาทักทายให้กำลังใจนะคะ
วันนี้แตงเตียวมาโชว์นะแตงเตียวโชว์นะครับ
เปลี่ยนคุณครูหน่อย เอาคนที่ไม่ดื้อลองดูดิ
คนนี้ไม่ดื้ออันนี้นะแตงเตียวไม่ดื้อ จะชอบให้คนออดอ้อนมาชอบมานอนด้วยอะไรด้วยแตงเตียวนะ เพราะชรามากแล้ว ก็เลยจะมานอนด้วยอะไรด้วย สวัสดี31ล้านดวงใจนะคะที่มาให้กำลังใจสามสาวนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่มาให้กำลังใจเด้อขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆนะคะเด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ แตงเตียว แตงเตียวโชว์หน่อยแตงเตียวนี่ แตงเตียวอยู่กับเราตั้งนานนะ10 กว่าปีแล้วแตงเตียว แต่แมวที่บ้านจะเป็นแมวทำหมันหมดทุกตัวแล้วตอนนี้แตงเตียวเป็นแม่ของทุกตัวที่บ้านเลย เสื้อเอาใส่ไม่ใส่นะคะแต่ให้ไปนอนก็ไม่นอนห่มผ้าให้ก็ไม่เอา <laughs> ก็เลยปล่อยเลยนะคะปล่อย สามสาวอยู่บ้านอย่างสบายเลย ชิคเก้นไปอยู่ไหนนะชิคเก้นนะ ชิคเก้นอยู่บ้านอยู่ข้างบนชิคเก้น ก็รอคุณตานะรอคุณตา ให้ดูนอนนะคะนอน <laughs> ชิคเก้นเห็นไหมคะชิคเก้นอยู่ข้างบน ชิคเก้นก็อยู่ข้างบน ชิคเก้นอยู่ข้างบน เราคุณตาไปแล้ว คุณตามาก็จะเอาอาหารมาให้กินแต่ตอนนี้กินอิ่มแล้วสงสัยจะรอผู้บ่าวมาแน่ๆเลย ก็สวัสดีทุกคนนะคะที่มาให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกคนเด้อขอบคุณหลายๆด้วยจ้า ที่มาให้กำลังใจนะคะขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่มาให้กำลังใจเข้ามาและก็ทักทายกันเด้อ จะได้ไปติดตามนะคะอย่าลืมกด ติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ตอนนี้เร่ง speed ค่ะ เร่ง speed จะไปเป็นนายพันนะคะ เพิ่งถึงครึ่งทาง นายร้อยห้อยกระบี่นะคะ สามสาวก็ไม่ได้ไลฟ์มานานนะคะวันนี้ถือโอกาสไลฟ์นะคะ นานๆทีไลฟ์เนาะ ขอบคุณนะคะ18 ล้านดวงใจค่ะที่มาให้กำลังใจ ตอนนี้ทุกคนรอกำลังใจจากทุกท่านอยู่นะคะขอบคุณหลายๆด้วยจ้า โอ้ป้าตู่พาทำมาเลยนะคะบอกว่าสวัสดีเจ้าบ้านเจ้าบ้านตัวจริงค่ะอยู่บ้านตลอดไม่ได้หายไปไหนนะคะเจ้าบ้าน ขอบคุณเจ้าบ้านนะคะ พ่อบ้านก่อนนะคะเจ้าบ้าน ขอบคุณหลายๆด้วยจ้า ขอบคุณทุกคนนะคะที่มาให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณนะคะ เริ่มจะมีเสียงเข้ามานิดๆหน่อยๆแล้วค่ะ ขอบคุณหลายๆด้วยจ้า สวัสดีป้าตู่นะคะ สวัสดีป้าตู่นะคะ ขอบคุณนะคะที่มาให้กำลังใจค่ะ ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ เต็งเตียวหันหน้ามาหน่อยเต็งเตียวเอามาอีกแล้วเห็นบอกชอบมาให้เรา ลูบแข้งลูบขา นี่จะไปหานางอีกก่อน เอ่ยชื่อไม่ได้เลยจะมานั่งเลยเนี่ยเห็นไหม เห็นไหมเนี่ย เต็งเตียวนะเห็นไหมเนี่ยจะไปไหน วันนี้จะกินอาหารนะคะ วันนี้มีปลาทอดนะคะ มีปลาทอดเราก็จะต้องมาได้กินแล้ว ก็มานั่งรอแล้ว รอคุณยายมาก่อนนะ อันนี้คุณแม่ของ อันนั้นชิคเก้นนะคะ นอนเฝ้าข้างหน้าชิคเก้นนะคะ ชิคเก้น อันนี้เต้งเต้วค่ะ เต้งเต้ว เต้งเต้วนะคะ นี่จะพาไปดูไข่ตุ๋นนะคะ ไข่ตุ๋น นอนไม่ยอมตื่นนะคะ ตั้งแต่เมื่อคืนไม่รู้มานอนตอนไหน เวลาจะให้ออก สื่อแล้วไม่ยอมเลยนะคะ ไข่ตุ๋นนอนสบายเลย คนขี้เกียจ คนดื้อหรือเปล่า ไข่ตุ๋นดื้อไหมคะ ไข่ตุ๋นดื้อไหมคะ โอ้ ไข่ตุ๋นดื้อแน่ๆเลย ไข่ตุ๋นดื้อไหมคะ ขออนุญาตนะคะ เริ่มมีเสียงมาแล้วค่ะ ขออนุญาตปิดไลฟ์นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่มานะคะ